เป็นต้องเสี่ยงนะครับผม ก็ไปยาวเลยพี่น้องเอ๋ยโอเค มีเส้นตัดทั้งสองเส้นนะครับผมแล้วก็ SMA แท่งเทียนพาด ทั้งสองเส้นเลยนะครับผม ผมเล็งเอาไว้เมื่อกี้ที่จริงเนี่ยผมเล็งเอาไว้ให้มันวิ่งเข้าไปที่เส้นสีเหลืองให้มากที่สุดนะครับแล้วก็กดซื้อลงนะครับแต่ มันไม่ถึงสักทีหนึ่งนะครับผมก็เลยกดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมออเดอร์นี้มาลุ้นกันว่า SMA จะช่วยให้เรารอดในออเดอร์นี้หรือเปล่านะครับเพราะจริงๆตรงนี้เนี่ยซ้ายมือเนี่ยมันมีแนว ตรงนี้เลยนะครับ แนวที่จะทำให้กราฟเนี่ยดีดกลับหรือขึ้นกลับไปได้นะครับตำแหน่งนี้ ว้าวมันถึงเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ต้องรอดูทะลุถ้ามันทะลุได้ก็อุ่นใจได้นะครับออเดอร์นี้ โอเคนะครับผมก็ เป็นอันว่าฉลุยนะครับผมก็ได้ออเดอร์มาเร็วนะครับวันนี้ได้ออเดอร์มาเร็วนะครับ
บอกให้ใจกล้าเด้อ
ออเดอร์นี้ไปวิ่งแบบไม่สนใจแนวกันเลยนะ
นี่คนบอกว่า โอ้จะตายแต่ไม่บอกว่า
รอบ2ออเดอร์ที่1นะครับ
ตายสิก็บอกไปแล้วว่าเขาจะตาย